ไปงับไปเลย
บอกบอกนิ้ว
เอ้ยนิ้วอันงับประตูไว้แน่ลูก นั่นมา มาแม่ตุ้ยเพิ่นไปต้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีหยังเด้มาต้อนนี่ จับจับจับ
จับเอ้ย
<laughs> มาทางนี้ก็
ไปต้อนก่อนไปต้อนลูกก่อน
เลยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
สวัสดีค่ะ อ่ะนั่งนั่งนั่ง
มาเห็นคุ้งแน่บัดนี้เนาะ
มาเห็นก็ต้องว่าที่บ่มา คิดเบิ่งในคลิปอันพ่อแขกว่าอย่างก็ยังอยากมาอย่างมันน่ะบ่มีเวลานั่นแหละ
โดย
ก็ผม
นั่งเฮือน
ก็ผมติดตาม
น้ำนี่ตู้
ติดตามมีบอสจันบอสเพิ่นอีกมาที่หลังแล้ว
จักใส่เอื้อนแมงนี้
อันแรกเนี่ยมีบอสเตียงกับบอสจันนั่นละ พอมา พอมันเลื่อนไปเลื่อนมาบัดที่นี่มาเจอ
บ่ได้ยินเสียงไงแถวนี้ไหม
บอสบุญไปเจอกับไอ้
โอ้
เจ้าอย่า
ชิมดูค่ะ
เอาไปใส่ตู้เย็นได้
ต้องใส่ตู้เย็นไว้เนาะเดี๋ยวมันเสียเนาะ
เอาไปใส่ตู้เย็นบ่ใส่ตู้เย็นบ่ได้แต่มันสุกแล้ว
สุกแล้ว
ลองชิม
มันขั่วเรียบร้อยลองชิมดูตุ้ย
ลองชิมดู พอดีบ่เฮ็ด
ให้ตุ้ยชิมมันก่อนพี่น้องเลย
เขามาอีกเขามาอีก
อ่ะยับยับยับ
ทำยังไงเด้อ
ทำยังไงเลย
อืม
อันจีนเขาลวกเอาบ่เฮ็ดอันประเดก แค่ประเดก
มีน้ำน้ำ
นั่น
แต่แซ่บอยู่ดอกเนาะแจ่วหอมไม่ห้อยอยู่
ไปเที่ยวเรามันจังได๋มันยากยังว่าเหรอเนาะมัน
ได้ซื้ออ้ายเรากินบัดนี้
ตุ้ยเป็นแจ่วป่นปลาบ่เนาะ
เอ
ปลาอะไรก็สุพัก
อ มีปลามีสมพักพี่น้องเนาะ
มีอยู่อันซีนอันข่อยซอยไว้กับย่างอยู่ทันได้ลวก
โดยเอ้ยได้ไปอันจ้ำกับแจ่วอ้ายเราเอามาฝากกันดิ
บ่แซ่บ
อ้ายเพิ่นได้อันจักแจ่วบองบอกพี่น้องเนาะมาฝากลายกระปุกอยู่ หอมหอมดมน้ำมาบุญเพิ่นเมื่อกี้นี่
แล้วว่าเนาะ
อ้าวสวัสดีสบายดีป้าลุงเลยเนาะ หลังจากพาบริตน้ำแม่ตุ้ยก็นอนเรียบร้อยพี่น้องเลยนอนอูอ้าย อ้ายก็แห้งห่วงอูอยู่ <laughs> ญาติอูอ้ายเลยพี่น้องเลยเนาะ ทำไมตุ้ยก็จักเฮ็ดหยังดูกุ๊กขั่วอยู่ตุ้ยเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ยนี่น่ะเพิ่นเอาอัน เสี่ยวเพิ่นเลิกดองเพิ่นเพิ่นเลิกเพิ่นเลิกเอานางมาให้
เออเพิ่นเฮ็ดกัวหนังอยู่พี่น้องเลยเนาะ
มาให้ที่นี่น่ะนางหัวน่ะว่ะ
เออ
เลิกดองเพิ่นเพิ่น
ดองเพื่อนเพิ่นน่ะเพิ่นอันเอาหนังมาให้
เพิ่นได้ดองเพิ่นเลิก
กัวหนังอยู่
เพิ่นเอามาให้ที่นี่
เออ เนาะ เฮ็ดได้ได้บัดนี้ เฮ็ดได้ได้กินว่ะ
อันนี้นั่นชาเกลือเป็นนัวใบอยากอ่ะพี่กิน
เออเนาะ
ให้หนูก้อนยังหัวเข่าเด้อ
ทางหดเข่าข้างหดเข่าทา ทางเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้
ทางไทย
อ่านมาพอดพอดี ทางเมื่อบุญเพิ่นไปรับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี มาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดแล้วมาฮอดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อลูกไปรับเพิ่นซับ อ่าค่าแต่กวยเปลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นแล้วเพิ่นขึ้นขึ้นสิขึ้นมาพี่แหละบ่ตุ้ย
เพิ่นได้ไปกินเงิน
เออยันว่าเพิ่นสิขึ้นมาพี่แหละสิเก็บผ้าขาวได้นี่ เพราะว่ากินข้าวกินน้ำกันกับแม่น้องเนียวเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเลย
ขึ้นพูดหมอได้นะ
เออถ้าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นมาก่อน อ้าวเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ เออเพิ่นมาคนเดียวเพิ่นบ่น่ะตุ้ย
บ่จัก
เนาะคือเห็นคนเดียว
อืม
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่นพี่น้องเนาะพี่น้องฟังมุกดาหารจักเพิ่นอยู่อันจังหวัดใดดอก ทางมาบุญเพิ่นข้ามทางมุกดาหารแล้วจัก จักไปฮับอยู่ไสเนาะถ้าถามเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นทางบ่าวเพิ่งเพิ่นกับแม่น้องนิวถ้าต้อนรับอยู่ทางลุ่มบุญเนาะ ถ้าฮับเทิงพี่ใดก็แม่ตุ้ย <laughs> ตุ้ยก็คั่วหนังถ่ายอยู่โอ้
นั่นเนาะเพิ่นสิกลับมานี่บ่
อ่า ว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิกลับเลยซะบ่ตุ้ย
นั่นแหละจังหวะน่ะเพิ่นสิกลับบ่บ่ว่าสิกลับสิว่าไปบ้านแม่ตุ้ยโลด
เนาะเพิ่นมาเยี่ยมตุ้ยแล้วสิว่าฟ้าวกลับบ่
มาเยี่ยมแม่ตุ้ยบ่สิไปป้าแม่ตุ้ยบ่น่ะ
เออพุ่นน่ะแม่ตุ้ยซอยหนังถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
ซอยนางว่าข้าวสู้ได้กับปิ้งนางแล้วนี่
เนาะ
อันนี้สิ้นตอนนึง
อายแล้วบ่มาสิช่วยให้
เออยังบ่
ยังยังบ่สุกบ่
ทำไงมาเด้อ
อืม ตุ้ยเฮ็ดกับข้าวถ่าทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาเยี่ยมพี่น้องเลยเนาะ ทางลุงจันทร์กับป้าลาดเพิ่นก็จักไปทางใดแหละมื้อนี้เนาะเพิ่นพาเด็กน้อยไปเที่ยวพี่น้องเลยเพราะว่า มื้อเช้านี่เห็นเด็กน้อยเต็มรถอยู่ตุ้ย
โทรหาน้องนิวอยู่
เออแต่ว่าบ่เห็นเอ็นนิวไปไสบ่คือบ่ไปนํ
นิวน่ะออกไปหาผักมาให้แม่ดอกพอดีรถเทเลยเด้
เออรถเพิ่นเพก็เลยบ่ได้ไปนำหมู่ไปหาพักให้แม่พี่น้องเลยเนาะไกลก็เลย เพิ่นไปก่อน
ว่าสิจัดเมียนนี่แหละเช้านี้นะ
ตุ้ยกำลังจัดเมียนข้าวของ
น้องจุกมาโต
โดย
ท่านได้แล้วยัง
เฮ็ดแล้วแล้วบ่เจียวปลา
สบายดีเด้อ
สบายดี
แล้วแล้วปลาเพิ่นว่าฉันอยากแก้วปลานั่น
เออ
เจแล้วแล้ว
ทางว่าเพิ่งเพิ่นเอาปลามาให้ตุ้ยแจ่วพี่น้องเลยเนาะ แต่นางก็ว่าอันแม่นางนี่ว่าสิแจ่วให้ก็ว่าอยากกินชีมือแม่ตุ้ยว่าซั่นเออบ่ได้กินแต่เฮิงเลยเด้ ก็บ่ได้กินฝีมือแม่ตุ้ยแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้แม่ตุ้ยมาเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อนี้เนาะ
เออ
เด้อเด้อลงไปลุ่มผู้เด้อแล้วว่ะ
ขึ้นมาพี่นะ
บ่ขึ้นนะพี่ก็ย่ามันหก
มันหกบ่ขึ้นมาพี่เราไปย่างหก
ยันวะหน้าผ้าขาวก็ยังบ่ได้เมียนอยู่พี่น้องเอ้ย
หกกับหกเฮือนมีตุ้ย
เออ ขึ้นมาพี่ว่าเพิ่นสิขึ้นมาพี่บ่มาใส่เก็บอันข้าวของน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกนิ้ว
ไอ้นิ้วอันงับประตูไว้แน่ลูก ไหนมา มาแม่ตุ้ยเพิ่นไปต้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีหยังเด้มาต้อนนี่ จับจับจับ
เอ้ย
มาแล้วทางนี้ก็
ไปต้อนก่อนไปต้อนดูก่อน
เลยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
สวัสดีค่ะ อ่ะนั่งนั่งนั่ง
มาเห็นคุ้มแน่บัดนี้เนาะ
มาเห็นก็ต้องว่าที่บ่มา คิดเบิ่งในคลิปอันพ่อแขกว่าอย่างก็ยังอยากมาอย่างมันน่ะบ่มีเวลานั่นแหละ
โดย
ก็ผม
ไปนั่งทั้งเรือน
ก็ผมติดตาม
น้ำในตู้
ติดตามมีบอสจันบอสเพิ่นอีกมาที่หลังแล้ว
จักใส่เอื้อนนางนี่
ตอนแรกเนี่ยมีบอสเตียงกับบอสจันนั่นละ พอมา พอมันเลื่อนไปเลื่อนมาบัดที่นี่มาเจอ
บ่ได้ยินเสียงไอ้
บอสบุญไปเจอกับไอ้บอสไอ้สาวแท้นั่นแหละก็ติดตามเรามาเรื่อยๆก็เลยว่าสักมือนึงนี่
เออโด
เราต้องไปให้ได้แล้วสำหรับตั้งจิตตั้งใจแล้วหมายถึงว่าอายุ
เด้เนาะ
ตัวแล้วนะ
ต้น
แม่น
คือสมัยก่อนบ้าน
แท้รถบ่
แจ่วบอง
แซ่บ
บ้าน
เนาะ
อยู่ภาคไม้ไผ่ได้ย้าย
หอมหอมพี่น้องเลย
ภาคไม้ไผ่แล้วก็
เนาะใบบิดอันนี้แล้วเนี่ยหมักถั่วแห้
สุกแล้วอันนี้มัน
ปลาแดกปลาแดกหอมหอม
คุยได้อันไม่ตุ้ย
เป็นตาแซ่บ
ม่วนอยู่เทิง
เนาะ
อ่อนเรื่อง
ข้าวฮ้อนๆเนี่ยนะ
แมงกะซ้อนน่ะเอาไปให้
กำลังนึ่งข้าว
แม่งก็ซ้อน
แมงกะซ้อนเอาไปให้
เออ
มันแกงใส่น้องไม้กินเป็นว่าแมงกะซ้อนเพิ่น
แมงซ้อนได้ตุ้ยแมงซ้อนบ้านเฮาอะนะ
เออยังอยู่เมืองชอนหากบ่ได้ค่อย
โดย
เรียบลืมไปก็ใส่ตู้เย็นไว้เอ้าอันนี้ไอ้เอาแมงกะซ้อนว่าซั่นว่า
โดย
มาได้แม่ยังสิได้ยังได้ให้ลูกเนาะ
บ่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 นี่บ่นั่นบ่ต้องนั่นดอกแกเย็นๆนั่นน่ะเอามากินก่อนแบ่งกันไปแบ่งกันกิน
แมงซ้อนมาฝาก
แมงซ้อน
เออท่านได้ชุกบ่
เนาะ ด่วน
เฮ็ดคักแท้มา
บ่มันต้องกลัว
มาจากมุกดาหาร
เออแกงใส่ไม้
เพิ่นไปเอานั่น
มาจากมุกดาหาร
เพิ่นไปต่อไอ้ไอ้
เพิ่นก็กินแมงซ้อนคือกันเถอะเนาะ
ห้องยังมาคืนน่ะ
โคมนะ
แม่นบ่มันเป็นเสียงเด้
ไปสีม่วงๆอะนะ
บ่มันเป็นเสียง
แกงแล้วก็ไปเยื่องน้ำกลางหน้าบ่
แม่ มันห้องอีอีมันก็มาบินมาเพิ่นก็เอาไว้
บ้านเฮาน่ะไถนาเนาะจังสิเห็นเนาะ
เอาไปขายได้ด้วยนะ
แม่น
ครับผม
ใช่มันมีเสียง
ลายอยู่
เสียงพันห้าไปซื้อมั้งเสียงใส่บักคล้ายๆแบบแบบบักโลโลนะ
มาบ้านเฮาจังว่าได้จักถึง
ได้ได้ไปตุ้ยเนาะแต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินแมงซ้อนได้
แม่นเนาะบ้านเฮาบ่ค่อยกิน
กินอยู่แต่ว่า
กินอยู่หักบ่
บ่หลายพี่หน่อยเนาะ
ไปแม่ลูก
ถ้าว่าคนใดที่ว่า
มาลูกมา
ข้ามไปฝั่งไทยหรือว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะเพิ่นก็สิกิน
มาเรื่องมันสิไปเรียนบ่อยู่บ่ล่ะมาไปอยู่บ้านลุงลูกๆเด้อไปเฝ้าบ้านให้เด้อ
เลยค่ะ
เป็นผู้สาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว
เป็นผู้สาวแล้วลูกไปเรียนบ่ไปเรียนที่พุ่นบ่ประเทศไทยบ่ไปบ่
ไปบ่นางมาเพิ่นบ่
เออไปบ่เป็นเฝ้าบ้านลุงเด้อไปเรียนพุ่นเด้อลุง
ไปเรียนอยู่ไทยว่ะ
มีแต่ลูกผู้ชายเรียน
อันได้สักคน
สองคนมึงนึงเรียนอยู่มหาวิทยาลัยไอ้ตรงนครพนมเนี่ย
ครับผม
คนนึงเราไปเฮ็ดงานที่ชลบุรี
ทางนี้เพิ่นแบบนี้เว้ย
สองคนเท่านั้น
เงินลุงเด้อบัดเด้อ
ทางนี้
ไปอยู่บ้านลุงก็ได้ลูกนะ
มานี่อันลุงนั่นมาหาแม่นั่น
เอา
กลับมื้อใด
ข้าวน้ำดิ
เพิ่นยังนึ่งอยู่จังหน่อยขึ้นไปช่วยเนาะ
เอานอน
กำลังอายที่นี่
บ่ได้นอนด้วยน่ะ
อืม
เสียดายอยู่เถียงนาอยู่แต่ก็เฮ้ยผมเบิ่งว่าบ่จัดเถียงนาให้ผมด้วยเถียงนาแบบบางธรรมชาติแต่ผมอ่ะ
อ่าเรามักธรรมชาติ
อากาศก็ดีอยู่นะครับเนาะ
แม่น
อากาศลม
ลมแม่มื้อนี้เนาะ
บ่บ่บ่ล้มปานนี้แหม
โดย
อยู่อันอยู่มุก
ขึ้นไปที่โพน
ขึ้นเซโปนนี่แห้งที่
หากระดม
หนาวเลยครับหนาวหนาวเลยก็เย็นลมพร้อมครับ
อยู่ฝั่งไทยเพิ่นบ่หนาวบ่
บ่ครับบ่หนาว
โอ้บ่หนาวยังบ่หนาวอยู่เนาะบ้านเฮานี่ลมอยู่ลมหนาวอากาศเย็น
ล่ะคือจังยามมื้อเช้าน่ะมันหนาวอยู่หมอกก็แห้งแห้งเด้
แม่นอยู่พี่
พอพอ
ตกสายมากก็บ่แดดบ่หนาวเนาะ
มันก็ฮ้อนบัดนี้ค่ำมาได้บัดนี้ค่ำมาอีกประมาณจะสี่ห้าโมงเนี่ยมันก็เย็นไปเรื่อยอย่างนี้
อืม
ก็คือที่คือกันนั่นละผมว่าเนาะแต่ว่า
ความตั้งใจของอ้ายเพิ่นก็อยากมานอนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
อืมอยากมานอน
โดย
เวลามันก็มีน้อยบาดนี้
อยู่ซุ้มไม่ตุ้ยนี่ล่ะ
แม่นพอนอนน้ำตุ้ยแน่
เวลายังบ่หลายปานใด
บ่จันซุ้มนั่นน่ะซุ้มไอ้หยังว่าแม่รัดแม่หยังน่ะ
ดอก ใช่ค่ะอัน สิได้ครบมาจันอยู่บ่มานี่
อาจารย์อยู่เชฟอ่าอยู่
ก็จะพ่อเราอยู่แล้ว
ธาตุ
อยู่ไส
เป็น เอฟซีเรานี่นั่นล่ะ
ธาตุโพน
ธาตุโพนบ่
ถ้าโทนพุ่น
เป็นเอฟซีมีสองมีบ่เตียงกับนี่ละทีมงานเพิ่นน่ะ
อ๋อเพิ่นไปธาตุโพน
อัน
ฮู้จะเขา
ทางบ่อเตียงก็
โดย
แล้วเพิ่นสิไปคบบ่คบลูกบ่มื้ออื่นนี่
อยู่โรงหมออยู่โรงหมอไอ้
ก็ผมก็บ่ฮู้แม่
มุกดาหาร
เป็นหยังบ่เตียงอ่ะ
พาแม่ไป
ให้แม่ไปหาหมอ
ไปอีกแล้ว
ไปใช้เลือดหยัง
อืม
เออเราเบิดน้ำมันเราสิ
แต่พ่อเราอยู่ด่านนะ
เบิดน้ำมัน
มันจังซี่ล่ะ
เอ้าพ่อเขาอยู่ด่าน
ชีวิตคนน่ะผมก็คือกัน
แม่น
อันพ่อแค่น่ะ คือกับพ่อผมเลยเป็นลูกเดียวกันเลย แบบเลี้ยงมันเป็นอาญาณเด้
ถ้าแม่ขี้ฮอดพอแค่กะไอ้บ่เป็นหยังให้อดเอาเนาะ
เออให้อดเอามันคือเขาต้องปล่อยวางได้ไหม
<laughs> แม่น
ทุกครอบครัวเนี่ยผมก็คือกันบ่แม่นเนี่ยมันเฮ็ดหยังยังบ่ได้เนี่ยตั้งพ่อผมเนี่ยผมก็ไปนอนเฝ้าอยู่ตั้งแม่นี่บ่ได้เห็นใจเลยผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อืม
เสียแล้วก็ พุ่นขึ้นเอาเขาไปป้าซ่ายังล้อผมนะผมขี่รถโดยสารมาได้สมัยก่อนเนาะ
เนาะ
คือจังกันบ้านผมนะป้าซ่าคือกัน
ครับ
หักแต่กระดูกนี่เขาสามมือเพิ่นก็เจ็บเลยเด้
ช่วยเด้อเด้อเพิ่งเติบแล
เจ็บเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเลยเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่น
เบิ่งแล้วบ่
ลวกให้แน่
ว่าสิ
บ่เฮ็ด
ผักกระเดานะ
ขึ้นช่วย
ครับผม
บ่าเพิ่งเพิ่นอยากผักกระเดาใส่แก้วปลา
เพราะว่ามันเป็นแบบ คนละประเพณีนะผมว่าเนาะอันบ่เพิ่นเนาะ
แม่นครับทางบ้านผมก็สามมื้อเพิ่นก็สิเอาเลยครับเฮ็ดบุญนำเลย
แม่เห็นบ่น่ะ อืม
อ่าแล้วแต่หมู่บ้านครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ครอบครัวแน่ว่ามีเงินพอ
แต่ว่า
ไปซั่นพี่
เนาะบ่ซี้นะ
ตายโหงตายอย่างนี้เพิ่นต้องเอาไปตัวเนี้ย
น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำแม่น้องนิวเพิ่นก่อน
มันแต่ก่อนมันฝังอยู่ตัวนี้บ่เกี่ยวกันเลย
ไปช่วยข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ให้ทาง
เด็กไทยแล้วเนาะ
อ่า
แม่น
คนเด็ก
อ้ายเพิ่นลมกับแม่ตุ้ยก่อนเนาะ
ใส่เข้าตู้เลยปั๊บโลด
เข้าเออเข้าตู้แล้วก็ออกมาเป็นอัน
เพิ่นมาช่วยข้าว
แม่น
มีหยังได้สู่อ้ายเรากินบัดนี้
แม่ตุ้ยเพิ่นแจ่วป่นปลาบ่เนาะ
เอ
ปลาอะไรก็ส้มผัก
อ มีปลา มีส้มผักพี่น้องเนาะ
แม่นมีอยู่อันซีนอันข่อยซอยไว้ก็ยังอยู่ทันได้ลวก
อืม โดย เอ้ยได้ไปอันจ้ำกับแจ่วอ้ายเราเอามาฝากกันดิ
แม่นแต่แซ่บทั้งตุ้ยน้อยเนาะ
<laughs> อ้ายเพิ่นได้อันจักแจ่วบองบอกพี่น้องเนาะมาฝากลายกระปุกอยู่ หอมหอมดมน้ำมาบุญเพิ่นเมื่อกี้นี่
โอ้ยช่วยแล้วไว้เนาะแม่ตุ้ยว่าช่วยโลด
เออเห็นละอายแต่เฮิงแล้วก็เลยว่าจักหน่อยจะขึ้นมาช่วยว่ะ อ่ะผักกระดาวลงอันว่าหม้อแล้วบ่
อืม
ลงให้แน่ ผัวค่อยอยาก <laughs> ผัวค่อยอยากผักกระดาวก็เป็นป่นปลา เอ้ยเนาะ นั่นแหละแนวมันแหละ
ดีเด้อปะลุงเนาะ
ไปดี เออเพิ่นมาคนเดียวเพิ่นนะเฮ้ย
แม่นอ้ายเพิ่นมาคนเดียว
เลย เกี่ยวมาหลายผู้หลายคนนะ
<laughs>
มาเนาะคนเดียวแล้วกันเนาะ
มาแบบฟ้าวๆแล้วก็ได้
มาบ่ได้นอนซ้ำบ่เห็นแล้วบ่เมื่อกี้นี่
บ่ได้นอนซ้ำไปนอนพุ่นเพิ่นน่ะ
ไปนอนเซโปนพุ่นบ่
ตะกี้ว่า ตะกี้ว่าให้เพิ่นนอนพี่คืนนึงว่ะ
เนาะ
แต่ว่าเวลาสั้นโพดแล้วอะ
อืมเพิ่นเร่งรีบพี่น้องเลยเนาะ
แม่นที่ห้าที่ที่ห้าที่หกนี่ไปจักเราสิเห็นงานคือว่าสินะ
อืมเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกัน
ตอน แต่ก็ติบข้าวน้อยเฮ้ยบ่
อาที่ขอน้อยอีก
แม่น
ใส่
อันเอ้ยนิวเอาลงมามื้อเช้านี่นะ
ไว้ใส่ได้บัดนี้
ถามดูเฮ้ย
ใส่หาติ๊บข้าวให้เพิ่นก่อนบัดนี้
เย็นบ่ได้ทางนี้
นางอินเตอร์ก็ยังบ่ตื่นพี่น้องเลยเนาะ รับ จักใส่ติบข้าวเพิ่นก็ได้ เอา งัด ก็ยังโอ้ล้มกันอยู่ทางลุมพู
โอ้ย
ทำสารทุกข์สุขดิบกันอยู่พี่น้องเลย
เพิ่นล่มกันก่อน มาไวไปไวอ่าเพิ่นกะปาลุงเลย
แม่นแล้ว แม่นเพิ่นจังไดขึ้นเซโปได้นี่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาหยังก่อเฒ่า
มาไปแจกเครื่องบ่คือว่าเสียแล้วว่ะ
เออเพิ่นมีของไปแจกทางเซโปนบ่
โดย
โดยเพิ่นได้หยังได้เนาะไปแจกเนาะ
เครื่องแต่ว่าเวลาสั้นมาได้แค่มื้อแต่มื้อนี้ก็เสียไปได้ได้มื้อหนึงเลยเนาะ
โดย แม่นแล้ว จังไดก็คือสิพากันเดินทางแหละพี่น้องเอ้ยแม่น
เสียเวลาไปเพื่อไปรับเพื่อฮอด
เอาจังหน่อย จัดกันแนวกินลงไปซื้ออ้ายเพิ่นกินเนาะ
โดยเพิ่นกินข้าวก่อนไหนเพิ่นเดินทางบัดนี้เพื่อฮอดก็ค่ำพู้นแหล้ว
ถ่ายจังหน่อยพี่น้องเอ้ย โดย แม่นแล้วนี่ก็ค่ำแล้วนี่
โดยนี่ก็สามโมงแล้ว
สามโมงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดพุ่นก็จักทุ่มหนึ่งบ่จัก เนาะ
พุ่นแหละคันบกบัว
แต่ว่าตอนนี้ก็จักเพิ่นสิออกจักโมงหั้นนะ
เพื่อกินข้าวกินน้ำอีกติ
เพิ่นยังอืมเพื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็ นางเว้าก็ไม่ตุ้ยอยู่พี่น้องเนาะพุ่นทางอ้ายเพิ่นก็ เอาถ่ายจักหน่อยใช่ปะลุงเอ้ยมาขึ้นมากวยน้องอีเตอเพิ่นกินนี่ก็ได้ แม่ซอยแม่น้องนิ้วเพิ่นว่ามีหยังให้เฮ็ดซอยบ่ว่าซั่นนะ ยังหลับอยู่ อืม <laughs> นอนอูไอวิน เล็กซอยอ้ายก็อยู่ลุ่มพุ่นบ่ เมื่อกี้นี่ห่วงอู้พี่น้องเอ้ยบ่อยากให้น้องนอน <laughs> อันนี้ก็อยากนอนบัดนี้เอ้า ยังไงก็คือสิตื่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะนอนบ่เฮิงดอก นอนหน้าแม่ตุ้ยเพิ่นนี่เปลี่ยนบรรยากาศ ปิดร้านพี่น้องเอ้ยเอาเอ็นมาสู่แม่ตุ้ยเคี้ยว เนาะ ให้เพิ่นนอนอ่ะให้เพิ่นนอน เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยจังหน่อยก็ตื่นดอก กับข้าวพร้อมนะบ่ เพิ่นยังแจกของอันนั้นอยู่เนาะทางล่างแจกของฝากพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ของฝากมาแต
ฝากคนนั้น่คนนี้ว่ะ
มุกดาหาร จากแม่อย่างแน่แต่นางเห็นแต่แจ่วบอง อ๋อตัวลายกับบุกก็ดีได้เพิ่นเอามาฝากนะพี่น้องเอ้ยคือสิครบทีมงานเพิ่นเลยนะ
แม่นแล้วว่าคนละปุกสองปุก
โดย <laughs>
ยัง
เพิ่นน่าอยู่น่ากินเฮากะ มีลวกสิ้นพี่น้องนะแจ่วแจ่วปลาคอทั้งว่าเพิ่งเพิ่นได้มา
มาหามันบ้านบ่ลุงเอ้ย โอ้ยเอากูก็ว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ว่านี่แหละ ได้บ่
เอาก่อนมา กระตุกเฮากันใบใหญ่กัน อยู่ทางไหนมามีได้เฮ้ยใบใหญ่
<laughs> หาได้อยู่ดอกแง่ๆเอากันนั่นแหละได้อยู่ได้อยู่ไป
ใหญ่ใหญ่บัดใหญ่กระเทิดติ
ได้บ่ อืมใหญ่ก็อย่ามาใหญ่ไป วางพักได้บ่บัดนี้
บ่เฮาสิถือเอาก็ได้
ได้บ่
อาจจะถืออันนี้ก็ได้
มาไป
ที่เขาได้ใส่นะสิหาเนาะ
ไปเดี๋ยวค่อยพายลงไป ใช้มีจักติ๊บ สามติ๊บเนาะเดี๋ยวพายลงไปไป ไปพี่น้องให้น้องเตยเพิ่นนอนถ่าอีเทิงพี่แหละ
ไป
เดี๋ยวกวยเพิ่นก่อน เอาพาข้าวลงไปให้อ้ายเรากินก่อนเนาะ น้ำอันนั้นไหมเฮ้ย
อัดด้วยเถาเกาะด้วยปกตูนะ
เออเออไปไป อันนั่นบ่พอกัน กระโตกบ่พอพี่น้องเอ้ย ถืออัน จานผักลงไปให้เพิ่น ผักกระเดา
มันนี่มันขาดมันน้ำตาเพิ่นเพิ่น
เนาะ กินกับ ต้มอันเจียวปลา
แต่ว่า ลูกเพิ่น
เดี๋ยวเอาเนี่ยไปไว้ตู้เย็นก่อนเด้อ
มาอันนี้ของเฮาน่ะไปชาน่ะมันถูก
โอ้ย ไว้ตู้เย็นอีก
เนี่ย
ทีมงาน
นั่นก็ได้
ของเฮาน่ะเอาไว้
ตักใส่วางได้บ่เฮ้ย
โอ้นี่ของเฮา
เออ
ได้ออกมาซิมจ้ะ แม่ดู
เออ
เจ้าแซ่บจักเนาะ
ผักกระเดาคำนี้บ่เอามาอีกบ่
สวยมาซิมก่อนโดย
เอาไม่อิน แจกญาติพวกเขาเนี่ย
โอ้ย
แจกกันญาติพวกเขาเลยเด้อ
เอามา
ถ้วยมาเด้อนี่เด้อ
โดยโดย
เอาให้บอสจันน่ะกินแล้ว ผิวที่งามด้วยน่ะ
เออ อืม
หน้านี่ขาวเจ้า
เราได้ของดีมาฝากว่าจันเนาะ
เออฝากเดี๋ยวนำมาหน้าจะให้
เห็นได้เห็น
เออ
ไม่ตุ้ยบ่ได้
เดี๋ยวให้ฝากมือทุกคน
เนาะ ให้บ่าวจันเป็นนั่นคนทดลองก่อน
บอสผมก็ฝากแต่ว่าบอสเพิ่งเนี่ยเราบ่เป็นโรคใจเย็น
อืมครับผม
คนแข็งแรง
<laughs> เอาเพิ่งเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วว่ะ
ซุ่มซุ่มเป็นโรคกระเพาะต้องกิน
นี่
เลย อ่ากินข้าวก่อนได้
เอาเอาไปให้เราเลย ตั้งแต่
นะ
เด้อเอาให้เพิ่นทั้งเพิ่นเพิ่นก็ได้
บาจันบ่
บอสจัน
เอาไว้นี่
ให้แม่ตุ้ยเอาไว้ก็ได้
อ่าอ่ากินข้าวกินข้าว
เอาแบ่งกันลูกหลานเด้อนี่เด้อเอา
แม่ยัง อืมต้องมีข้าวต้มขนมมาฝากลูกหลาน
เอออัน อืม อันนาโอ
แจกก่อนมาก็ต้องแจกก็จะได้โซบด้วย เอาลูกเอาลูก
<laughs> ปาดเพิ่นแจกติ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
เอากินข้าวกินน้ำผัก
เอ้ยอัน
มา
กระเดาเด้
โจเข้ากัน
มามาไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย
น้ำเพื่อนไปแล้วนะลูกเอ้ยขอบคุณครับน้องลูกนี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
คุณครับคุณครับ
ถูกกันถูกกัน
ถูกงาม
ขอบคุณครับ
ทูจะก้อนงามนะทุกคน
งามงาม
เฮ้ย
<laughs>
ครับ
เอ้อประดิษฐ์อย่างนี้นะ
เอาไปให้ลูกสาว
เพื่อนมันละ
เนี่ยคือเปื้อนแท้น่ะ
เออลูกสาวเพิ่นนอนอยู่เทิงพุ่น
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเหรียญพิเศษเราจะไปพุ่นไปน้องพุ่น
ขอบใจใจเด้อ
ครับครับ
เอาไปใส่ถุงไว้ใส่
เอา
เอาเหรียญ
เจ
อันนี้
เหรียญ
ลเจล
ให้ทางลูกสาวไปไหนเนาะ
เหรียญ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สบายดีเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณได้ไปห
ไปรถ
<laughs> เด้อลูกสาวเพิ่นนอนอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่
ลายๆ เนาะ
เงินไว้กระเป๋าเด้อกระเป๋างาม
ตื่น อ่า
เอาไปเอาไปเป็นนั่นเด้อเอาไปเป็นเด้อราชการนู่นนั่นน่ะดีอยู่
เลย
<laughs> มาหน่อยอ้ายกินข้าวมา
ทำไมกินทำไมทำไม
มามานั่ง
ข้าวฮ้อนๆเลยนี่
เอาเอาเอาพี่
แจ่วปลาสมพักพี่น้องเอ้ยเนาะกับลวกสิ้นแม่น้องนิวเพิ่น
มันข้าวห่อนถ่าอยู่ มาใช้มา
เอาปั้นก่อน
ลวกให้
ใช้
จักหน่อยกินจัก
กินก่อน
ว่ะนี่
หน่อย
นี่แก้วนี่
อืม
มาต้องได้รับเข่าก่อน
แมน
นี่อันนี้แก้วบ้านแม่ตุ้ยตัวนี้
<laughs> โดย
ตัวนี้แก้วมาแต่เพิ่นอัน
เด้จ้ะโดย
ซีมมึงเนาะหาแจ่วเพิ่นน่ะแซ่บประจัก
นี่ดู
นิ้วเอาส่งไม้ลงในลูกเปียกเลย
มื่ออื่นนะครับก็ต้องกับเมื่อเบิดดูผักกระเดานะ
อืม
เนื้อลูกพึ่ง ผักกระเดานะเอาใช่เบิดมา
น้ำบาดาล
ข้างนั้นลูกข้างนั้น
เพิ่นโลก แม่เพิ่นจะได้ข้ามาหาเฮาผักกระเดาพ่อน้องนิ้วออกมาน่ะ
เพิ่นสิไปเลยบ่เพิ่นเพิ่นสิไปทางพุ่นเลยบ่
ว่าถามมึงทำมันยากแล้วคำว่าเดี๋ยว
เออเพิ่นบ่ได้มาพี่บ่
ก็แวะ
ลวกไว้
แวะลงมาเอาผักกระเดาก่อนเลยเนาะ
อืม
บ่
ฮะ
ไปเลยบ่
ลงมาเจปูนก็มาแวะพี่ก่อนแล้วเนาะ
มื้ออื่นนั่น
เอานั่ง
เดี๋ยวยืนยืน
เออเพิ่นยังสิแวะพี่อยู่อ่ะกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้อ้ายเพิ่นกินข้าว
บ่ลูก มื้ออื่นนั่นบัดกลับมาเนี่ยสิแว่แม่ก่อนบ่คือว่าสิเมื่อเลย
แล้วแต่บอสเพิ่นสิพา
ก่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเวลา
ไปอย่างเงี้ย เหตุการณ์มัน
อันจะให้ผักกระเดาเนี่ยมีอยู่นั่น
ผักกระเดาลายอยู่เดี๋ยวสิให้เพิ่นลวกกันเนาะ
มาเข้าไปนั่งค่ะ
ก็แล้วแต่เดี๋ยวเงินมันมาก็มา
เออ
แจ้งมาก่อนจ้ะ
เออ
แจ้ง
มาพี่แหละก่อนเนาะ
อ่ากินอันนั้นกิน
เอาของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
ก็เดามันดีเด้อ
โอ้โหครับผมโอ้โห
ชิม
ย่าบ่ได้มาเสียเวลาต้องกินไปใช้รถไปน้ำเลย ถุงผักกระเดา
เออเนาะ
ถ้าได้ไปเลยไปเลยยันบ่ได้กลับน่ะ
มามาแวะกันก็ได้แวะกินข้าวกินน้ำซะก่อนจังขึ้น
เอาปุ้งอยู่เทิงผู้ใด บ่งอยู่เทิงพู้
อืมแก้เพิ่นก่อน
ว่าเพิ่งน่าจะไปเที่ยวน้ำเว้ยไปเบิ่งบ้านก็บ่ไปเว้ยมันยากเด้อ
โอ้ผม ผมอยากไปอยู่ครับ แต่ว่ามันหา
อืม
พาสปอร์ตก็บ่เห็นครับผมแล้วก็
อืม
เทือนครับคนเทือน
จากเพิ่นปะไว้ใช้พาสปอร์ตเพิ่นนะ
หาบัตรประชาชนลาวก็บ่พ้อมันเบิดอายุครับมันต้อง
โปน
มาเปลี่ยนทรงกันลูกอะ
มี
เอากินข้าวก่อน
ไม่ตุ้ยลองชิมมึงดู
อืม
นั่นน่าจะว่านั่น
ปลาร้า
ตักออกมาอีกก็ได้ตุ้ย
นี่นะ
อืม
ให้หมู
ซิมซิมซิมแจ่ว
ข้าวมาแต่ไม่แม่อัน
โดยกินก่อนเจ้า
กินเด้อ
เดี๋ยวซิมแจ่วนำอยู่
ซื้อบ้านเดี๋ยว
ชิมเจียวชิมเจียวข้าว
คำนาง คำ
แม่คำนาง
ฮ้อน
นางครับผม
มามามา
โดย
คำ
กินน้ำกัน
โดยอ้าย
นาง
เอิ้นแม่แล้วบ่เป็นหยังดอกจะไปเอิ้นเนาะ
เออแม่คำนางน่ะกับแม่อันพ่อจุกอันน่ะพ่อนั่นพ่อ
ผมเอิ้นแม่แม่แม่อินผมเอิ้นน่ะเอิ้นตลอดเลย
เลย ห้องเล
<laughs>
บ่เป็นหยังอืม
ยห้องอย่างไรก็ได้เนาะ
อืม
แจ่วเฮ็ดเองบ่อ้ายหรือว่าซื้อมา
แต่
แจ่วอันนั้นนะ
แก้วนั่น
มันญาติกัน
เออญาติเพิ่นเฮ็ด
ญาติเขาไปเฮ็ดเฮ็ดปลาอันนี้ขายโดยเฉพาะเลย
โดย
เจ้าอย่าลืมเอาไปใส่ตู้เย็นด้า
ซิมดูค่ะ ต้องใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ไปตู้เย็นเพิ่นบอก
แม่กินเราเอาไปใส่ตู้เย็นบ่ใส่ตู้เย็นบ่ได้แต่มันสุกแล้ว
เดี๋ยวมันเสียเนาะ โดย สุกแล้ว
ลองชิมมึงดู
เพิ่นคั่วเรียบร้อย
ลองชิมดู
ลองชิมดูตุ้ย
ลองชิมดู พอดีบ่เฮ็ดเผ็ด
<laughs> ให้ตุ้ยซิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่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 
เขามาอีกเขามาอีก
มายับยับยับ
นะข้าวฮ้อนได้นี่ข้าว
ตุ้ยครับใหญ่เด้อ
ข้าวฮ้อนได้
ฮ้อนได้นี่เด้อข้าวฮ้อนได้
เอาใหญ่ๆเลย
ใหม่เลย
อืม
เห็นไหมเจ้าเขา
อันจีนเขาลวกเอา
บ่เฮ็ดอันประเดก แค่ประเดกไม่กินกับนั่นนี่
นี่มันนั่งนั่ง
แต่แซ่บอยู่ดอกเนาะแจ่วหอมไม่ห้อยอยู่
บอกให้ไปเที่ยวเราจังเหลวมันยากยังว่าเหรอเนาะมัน
ข้าวฮ้อน บ้าน
เวลามันจ่อ
บ้านก็ฮ้อน
เอ้ย มากินข้าวเหรอวะขึ้นมา
เดี๋ยวบวชลูกซ้ายก่อน
อืม
โดยโอ้
อีกชวนหมดนั่นละ
ไปเสร็จพี่น้องเลยให้อ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
แบบปลาบ่เห็ดนี่นะ
จะได้ลำลาพี่น้องสำนีก่อนเด้
ฮะเอาปลาย่างใส่น้ำเด้อ
อเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเลย
แม่นหอมๆเลย
อืม
แล้วคลิปนี้ไปแล้วสบายดีปะลุงกินข้าวก่อน
เอา ลองชิมมึงดู
ได้ไหม
อืม
อาซิมเบิ่งแจ่ว
คือผม
ได้ทั้ง
เพิ่นแน่
ไม่กินแล้วผมที่กินนี่ผมมัดแก้วเนี่ย
มือมือ
เจียวปลา
ธรรม
มือเถอะ
ธรรมชาติ
ไปตุ้ยเบิ่งเจียวปลา
เป็นอะไรเถอะ
อืม
ครับ
มาผึ่งมา
แซ่บบ่
อืม
ครับ
อืมเป็นแต่แซ่บอยู่ดอก
เออหอม
เนาะ
มัน
หอม
แจ่วบอง
สุกแล้วผมว่ากินดิบ
อย่าคืออันวาน
โดย
ทั้งบ้านผมก็กินดิบเด้
คนปลา
ไปไปปะลุงเลยสบายดีเนาะ
เนื้อก็บ่กิน
อืม
กินอยู่กันมาหางที่ก็กินนี่ละ
จุกนอนลูก
อืม
<laughs> จุกยังบ่ตื่น
แล้วขนมสมพักนะคะ